เอ่อเขาก็แจ้งความกับข้อหาแบบเอ่อหมิ่นประมาทเขาเอารูปเขาไปโพสต์ในที่สาธารณะอะไรเงี้ยครับ
อืม
เขาก็บอกว่า <laughs> ให้ผมมาขอโทษเขาและให้ผมลบคลิป
อืม อืม
เออคือผมก็บอกว่าผมลบให้ได้นะแต่พี่ต้องมาขอโทษพนักงานผมก่อน เขาก็ยังยืนยันที่จะไม่ขอโทษ
แล้วล่าสุดเราลงคลิปใช่ไหม
ใช่ครับ
เราลงคลิปแล้วก็เขาแจ้งความเราหรือไง
เอ่อเขาก็แจ้งความกับข้อหาแบบเอ่อหมิ่นประมาทเขาเอารูปเขาไปโพสต์ในที่สาธารณะอะไรเงี้ยครับ
อืม
คือตอนแรกไปไปคุยกันที่สภ.สุราษฎร์แล้วคือเขาก็บอกว่า <laughs> ให้ผมมาขอโทษเขา
อืม
และให้ผมลบคลิป
อืม
เออคือผมก็บอกว่าผมลบให้ได้นะแต่พี่ต้องมาขอโทษพนักงานผมก่อน
อืม
เขาก็ยังยืนยันที่จะไม่ขอโทษแล้วผมก็บอกว่างั้นก็เอาเป็นตามประสงค์ของพี่ไปพี่อยากฟ้องผมพี่ก็ฟ้องได้เลยครับ
อืม แล้วตอนนี้ส่วนน้องก็ ถูกทำร้ายนี่มีการแจ้งความ
ก็มีการแจ้งความดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็ รอรอตำรวจเขาไปเอาผล ที่โรงพยาบาลนะครับ ที่ว่าตรวจร่างกายตรวจอะไรเงี้ยครับ
ก็หลังเกิดเหตุแล้วเขาก็ไม่ได้มาที่ร้าน
ก็ไม่ได้มาเลยครับ
ไม่ได้มาเลยรู้จักกันมาก่อน
ไม่รู้จักเลยครับคือเคยเห็นมากกว่าครับเคยเห็นแบบมาทานมาอะไรเงี้ยครับ
มากินข้าวมากินก๋วยเตี๋ยว
ครับ ครับ
เรื่องเหล่านี้ยังเราอยากจะบอกกับสังคมว่ากรณีแบบนี้ไม่เกิดขึ้น
อืม อยากจะบอกสังคมยังไงล่ะก็คือ
อืม
มันมันร้อยพ่อพันแม่อะพี่มันเราไม่ไม่รู้ว่าบางทีเขาอารมณ์เสียอะไรมาหรือ แบบทะเลาะกับใครมาอะไรเงี้ยฮะคือถ้า มองมองแล้วเขาดูอารมณ์ร้อนๆพูดจาไม่ดีเงี้ยผมว่าก็อันดับแรกเลี่ยงๆไปก่อนดีกว่าครับ
อืม
คือแล้วหลังจากนั้นถ้าถ้า เกิดว่าเขาอารมณ์เย็นเราค่อยเข้าไปคุยดีกว่าว่าแบบพี่ครับผมผิดอะไรผมขอโทษนะพี่อะไรเงี้ย
อืม
คือแต่ไอในกรณีเนี้ยมันไม่ใช่คือเขาแบบคือไม่ชอบมาแบบพักหนึ่งแล้วใช่ครับไม่ชอบมาหน้าคือบอกบอกน้องผู้หญิงตลอดเลยว่าแบบไม่ชอบไม่ชอบเลย
ไม่ชอบหน้า แล้วดูมา น้องเขามีความเคยรู้จักหรือขัดแย้งกับเขา
ไม่เคยครับจริงๆน้องเขาบริการดีนะ
อืม อืม
น้องเขาน่ารักคือคือเขาก็เป็นแบบ
อืม
แอล จี บี ที คิว อะไรเงี้ย
อืม
คือเขาจะแบบ กระตุ้งกระติ้งนิดนึงมีความกระตุ้งกระติ้งนิดนึงเนี่ย
อืม
คือผมคิดว่าเขาน่าจะไม่ไปนี่กับใครก่อนแน่นอน
อืม